สวัสดีครับวันนี้ผม Mr.Aramboi กับเกม Balatro กันนะครับผม เอาล่ะวันนี้ผมจะมาเล่น challenge ในโปเกมอนเหมือนเดิมเนาะ มันจะเป็น challenge ที่ โอ้ว้าว มันให้ไข่มา2ฟองครับ2 turn ถัดไปมันจะฟักไข่ออกมาเป็น baby หรือเป็น basic นะครับผมก็คือสุ่มเอาเลยได้อะไรนะครับ มันจะไม่ให้โจ๊กเกอร์มาให้ใน shop โอ้โห ให้อะไรมาบ้างเนี่ยไม่ให้ดอกเบี้ยด้วยเมื่อจบลาวโอเคเล่นเล่นยังไงก็ได้เนาะ deck ปกติทั่วไป แบนพวกโจ๊กเกอร์ทั้งหลายทั้งแหล่แบนหมดเลยทุกอย่างโอเคโจ๊กเกอร์ที่ โอเคครับไปดูครับว่าเล่นไงไปดูกันเลยปะ เอาละ มันก็ต้องเล่นนะ มันทำอะไรไม่ได้อะมันก็ต้องเล่นอะ ทำอะไรไม่ได้อุ้ยได้ full house สวย ผ่านเลยไหม ยังวะไม่ให้ผ่านวะ ดอกเบี้ยไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ให้ดอกเบี้ยอยู่แล้วเนาะเราต้องเหลือ hand ไว้เยอะ ไปฟองนี้ฟักก่อน อะไรดี เล่นฝัดไหม เราจะไม่ได้ดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่มีประโยชน์เนาะโอเค อัพครับอัพเพเน็ตเดี๋ยวอัพฟัดกันรัวเลยทั้งนั้นนะ ตอนนี้โอเค deck ปกติไปดูนะครับว่าได้อะไร จะได้อะไรนะ ปัดเนาะได้ละ น่าจะ challenge เน้นเพเน็ตอ่ะ อะไรอ่ะ โอเค โอเค เลขคู่ใช่ไหมออสนี่คือน่าจะเลขคู่เนาะ อยากเล่นหัวใจอ่ะ เล่นหัวใจหัวใจดีสุดเพราะว่าเอ๊ะมันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าอะไรดีสุด ขอหัวใจหน่อย ฟูเฮาอ่ะไม่เล่น ไม่มา โอ้โห เลขขี้ว่ะโอเคเลขขี้ เลขขี้ใช่ไหมไม่เป็นไรทำ lucky card ไปแล้ว อันนี้อะไร discard บวกหนึ่ง discard บวกหนึ่ง 5.6โอ้ยการเหลืออยู่เหรอ โอเคแปลว่า discard ต้องเหลือเยอะๆใช่ไหม ได้ ขออะไรดีๆ Thunderstone Evolution Go Card เอาตัง Gold Card เหรอ Gold Card ก็ได้ Gold Card เพิ่มครับ แล้วก็ไปกันต่อเลย800 บาท มันคือโอเค discard เหลือเยอะยิ่งดีใช่ไหม แล้ว planet อัพอะไรก็ได้ไม่ต้องเล่นฟัดก็ได้เล่นอะไรก็ได้ starter หมา อยากอัพอยากไอ้นี่ อยาก ทำเป็นนี่ฮะ อยากลด ante ก็เลยเก็บตังค์เพราะว่า ขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อนนะ เห็นเหลือน้อยไม่เป็นไร ต้องทำไอ้นี่เนาะ ทำเอทเยอะๆทั้งนั้นนะ100 กว่า discard เยอะมาก 5.6 discard 22ตัวนี้แบกอยู่ อันนี้เวอัพ turn หน้าอันนี้แคปอัพไม่ได้ planet ครับ ถ้าอยากได้คูปองที่เก็บตังค์ซื้อ 25 บอสบายน่าสนใจนะแต่ว่าตาหน้าได้ไหม มันได้ตังค์อยากได้ตังค์800ขอตังค์ได้ไหมตาหน้า Sunstone Leaf Stone โอเค Sunstone Leaf Stone เนาะ ได้แล้ว28โอเคสวยอยู่ อัพเลยเอาตังค์25 บาทฟรีฟรี5 6 7 8 9มา stage คือไม่ discard จบครับเล่นไงก็ได้ไม่ต้อง discard เพราะว่าโจ๊กเกอร์มันโกงครับตอนนี้แค่เรา discard เยอะๆเอ้ยของถูกลงเอา แอบอัพ planet ขอ energy ว่ะ เอ้ย Leaf Stone อัพเกรด Sunstone ก็ได้ Leaf Stone ก็ได้ใช่ไหม Leaf Stone คืออะไร lucky card อ่ะ เลือกกี่ใบใบเดียว โอเคสวย เจ็คเป็นเอา planet วะ เอา planet ดีสุด ตอนนี้ต้องการ planet แต้มมันน้อยไป Energy ไม่เอา มันจะผ่านไหมเนี่ย ไม่มี7เล่น high card ไปทั้งนั้นนะ โอ้10 แจ็คแมมคิงเอ็ดปะ ต้องเล่นเล็กต้องเล่นไอ้นี่เยอะเอ็ด เอ็ดต้องเล่นเอ็ดเยอะ อันนี้ลดแรงอันหนึ่งใช่ไหม เพิ่มแรงอันขวา เพิ่มแรงอันขวาลดแรงอันหนึ่งเพิ่มแรงอันซ้ายลดแรงอันขวาโอเคทำเอ็ดเลย ทำเอ็ดเยอะๆจังหวะนี้ อัพแรงอีกใช่ไหมอัพเป็น3อัพเป็น5ก็ได้อัพขี้ให้หมดอ่ะ อัพเลขขี้ให้หมดครับ ไอ้นิดไม่จำเป็น ตีกับใครไหมครับน่าจะผ่าน 7,000 กว่าเองน้อยจัง เราจะผ่านไหมนี่ ไฮการ์ดอ่ะอัพหมดอ่ะ ต้อง planet ต้องเน้น planet อ่ะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้อ่ะ high card ดีสุด Poker hand นะ เป็นไรเนาะ ยังไม่ผ่าน เล่น two pair เพราะว่า มันเลเวล1อยู่แล้วมันจะไม่ลด poker hand อันอื่น ยากจัง ต้องหา energy 6.5 ได้อยู่ ทำนี่ก่อน ทำแดงให้หมดเนาะได้เล่นฝัด poker hand ไม่เอา reroll ถูกลงเอาไหม เอาก็ได้ ยังไงดอกเบี้ยก็ไม่ได้อยู่แล้วเก็บตังค์ไปก็ไม่มีประโยชน์ เอาตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยครับ3,000 กว่า มันต้องเล่นออสเยอะๆเลยต้องเล่นเลขคี่เยอะๆ turn หน้า up turn หน้า up เวล เปลี่ยน ได้ธาตุอะไร ได้ธาตุเดิมโอเค3 orb แล้ว ขอดูดิมีอะไรนะ ขอเอ็ดได้ไหมไม่ได้ได้3เอา3มาปะ การ์ด face down ไม่เป็นไร ฟูเฮาไปเลขคี่หมดน่าจะผ่าน 14,000ตอนนี้ นี่ ต้องเสียต้องเอา discard เยอะๆทำไงดี คูปองนี้ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่า ไฟเอามา ดูหน่อย มีอะไรบ้าง ขอ stone นี่แหละ โลชั่นไม่เอา รีบ stone เอา โอโอ ฟูเฮา ได้ตังค์อยู่30,000ไม่เย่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  เพราะมันสเกลเรื่อยๆเหรอถ้าสเกลเรื่อยๆโกงนะ สเกลเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้72แล้ว ถ้าเรื่อยๆนี้ผ่านเลยนะ โอเค3 orb แล้วเต็ม orb เต็ม ต้องหาใบอื่นอ่ะ คิง ก็ อัปเกรดไปครับไม่เป็นไร ทำเอทให้หมดอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันไปทางนั้น โอ้ ทิ้งปะ <laughs> มันก๊อปได้อะ ทิ้งใบนี้ เอาอันนี้ ทำไมอ๋อ ทำไมมัน <laughs> ไม่มีรูปอะไม่เป็นไร แต่ทิ้งเลยไม่คิดจะ โอเคได้นี่มาเพิ่ม มาเล่นอะไรก็ได้ไม่ต้องออนแล้ว130,000โอเคผ่านน่าจะผ่านยาวนะถ้างั้นนะ อัปเกรดเอาอันนี้เอา คูปองเอา ฟูเฮา ลด ante เลยอ่ะ ลด ante ก็โดน nerf ไปนี่โดน nerf ไปหน่อย แพ็คเอาขอแน่ได้เลย พิงซิลอ่ะได้นะพิงซิลอ่ะ Pink Seal ครับเอา Pink Seal อันนี้ Mega Pack Mega Stone แปลง Mega ไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น โอเคยังทำได้แค่นี้ครับ ไม่มีซี เล่นแพ้ไปคำๆ 201,000ชิวชิวละ ชิวจัดๆเลย ไม่ทำอะไรเลย ไปเลย อยากทิ้งหานี่เจอปะคิดว่าเจอไหม เล่นไปก่อนครับไม่เป็นไร โอ้ยสวยสวยสวย งั้นก็เล่นเลยครับเดี๋ยวเราหาไอเอทใบนั้นอะ ปั๊มเอเนจีเผื่อขายเอาตังค์ผมปั๊มไม่ได้แล้วเต็ม3ทูเพมาเวล1อยู่ แล้วก็ ทูเพก็ได้ อาโลมาต้องการครับ ของฟรีช็อป ไม่เอาเนาะ ไม่เจอเลย คือเราไม่ทิ้งก็ชิวๆอ่ะ ถ้าเราไม่ทิ้งเราก็ชิวอ่ะ แพนิคครับ พอตังค์ไม่พอก็เปิดแพ็คดีกว่า จัมโบ้แพ็ค ออฟไม่เอาแล้วใช้นี่สโตนได้10 Shiny Stone โอเค ดอกเบี้ยไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ทิ้งไปเลยไม่เป็นไร เล่นไปทูเพย์ น่าจะผ่านเลย มัน100,000อะ100,000 up อะยังไงก็ผ่าน แต่ว่าแฮนเราน้อยตอนเนี้ย อัพไม่ได้ใช่ไหมเปิดแพ็คครับขอแพ็คหน่อย เปิดแพ็คมันอยู่นะตาไอ้เด็กเนี่ย ไอ้นั่นอยู่ไหนวะพิงซิวอะ หาไม่เจอ ไม่มาเนี่ย น่าจะผ่าน challenge แหละเพราะว่า มันมาทรงเนี้ยมันผ่านเลย ไม่เอาไม่มา จิตันบอลครับซื้อไว้ รับหมดทุกอย่างเหลือตังค์0 บาท อัพเพ26 บาทอะเอาหมดเลยเอาตังค์หมดเลย <laughs> รวยเลยตาเดียวรวยเอารวยเลย โลถูกลงเอาครับขอบคุณครับโลถูกจัด อ่ะถูกเอาเพมา10อัปเกรด8อัปเกรด อัปเกรด สการ์ดปู เอาตังมา6 บาท เอาการ์ดออกได้ไม่เอาปะ double money ได้เอามีตังรวยปะ ไปมาสักที โอเคปะ โกการ์ดปะ ทำทุกอย่างครับ ได้ energy มาแต่ว่ามันใช้ไม่ได้มันเต็มอะ จี้ไฟ เต็ม เนี่ยมันเต็มขายครับเอามาขาย มาอัพ planet ครับเพราะว่าบอสต่อไป300,000เนาะไม่รู้ใช้กีตาผ่าน ตังไปอัพ planet ให้หมด ไป stone ได้เอามา stone ไม่เอา lucky card เอา เดทเอา อันนี้ stone ได้แต่ว่าไม่เอา โลเพลงอะ โอเคสวยได้คูณ10อีกอันหนึ่ง โอเคพอ แจ็คออกอะไม่เป็นไร โอออฟคายกับเทียบคายเทียบคายเยอะกว่า ฟูเฮาอะฟูเฮาเยอะกว่าปะฟูเฮา160,000ก็จะผ่านเลยนะถ้างั้นนะ อันนี้ทิ้งครับอัพไม่ได้แล้ว ให้การ์ดเยอะกว่าวะ340,000โอเค ชาลีนี้จบไวอยู่นะ17 นาทีโอเคไปกันต่อครับผม คือดวงมันดีตรงที่ก๊อปปี้ได้ไงได้ hand เพิ่มว่ะสวยดิ เอาไว้ทิ้งอ่ะ มันล็อกโจ๊กเกอร์มานึกว่า challenge จะยาก challenge ง่ายจัดเลย โอ้ lucky card เอา โอ้ยครับเพเน็ตคือมันไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ติด double money ไปรับฟัดอีกปะ ดอกมันเท่าไหร่ดอกแดงเนาะดอกแดงกับดอกเหลือง Water Stone ไม่เอา ปะแค่นี้พอครับไปครับไปกันต่อครับ100,000ยังสบายอยู่100,000อ่ะ ถ้าโคเบสมานี่สนุกอะ แค่นี้ ถ้าโคเบสมาน่าสนุกเลย150,000ยังไม่มีดอกเบี้ยนะอย่าลืมนะ เล่นไปเลยเล่นอะไรก็ได้เล่นเลย เลซิลทับเลยจบ ซันได้ โอได้ ไม่ติดไม่ติดให้เลย เว็บฟอร์จูนไม่เคยติดเลย ไม่ได้แล้วตังหมด <laughs> ลืมดูตังครับไปโลเพลินไปเลย อัพครับเอาคูปอง เพิ่ม ปัดเท้าไปเลยลุย350,000คูปองคือ เอาทั้งคู่อะเอามาเถอะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะไปต่อครับ560,000ไม่น่าไหวแล้วนะน่าจะแตกนะคืออยากได้คูปองเพิ่มไง น่าจะแตกตาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าแตกไหม อันนี้ดีกว่า ยังไหวอยู่หรือเปล่า ปัด7ไหวอยู่ได้1,000,000แล้วเอนเตน่าไม่ไหวแล้ว นี่คือ booster pack ให้ item มาอีกอันหนึ่งโอเค ให้ดูไม่ได้ให้เลยนะให้ดู มันทำอะไรไปได้เลย Bonus card ช้อนคืออะไร item ออเอเนจี ลองดูได้เลย Firestone มา เศษฝัดไม่ได้อัพปะ สักทีเถอะ มันตันแล้วไงประเด็นอะ สั่นมา โตนไม่เอา ล้านสองน่าจะไหว ตัน โพดำไม่เอาเนาะ เล่นก่อน ฝัดไปก่อน400,000 เล่นเลย ไม่สนเล่นอะไรเล่นได้หมด300,000กว่า มันคว่ำอ่ะมองไม่เห็น ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้างไง โอเค 1,200,000ไม่ไหวแล้วเอนเต้ตัดไปไม่ไหวแล้วมันมาได้แค่นี้แหละ ในแฮนเพิ่มอ่ะแฮนหนึ่งสวยอยู่ ขอดีๆ การ์ดไป การ์ดมา ฟาเท้ามาเพื่อได้เล่นไม่รู้ได้เล่นหรือเปล่า โอการ์ดไม่เล่น เปลี่ยนท่าอย่างเดียวเนาะเพิ่ม energy ไม่ได้ตัน นี่ใช้ไม่ได้แล้ว หมดครับทำอะไรไม่ได้ครับฟรีออฟคายครับเพราะ7 ล้านไม่ถึงอ่ะไม่ถึงยังไงไม่ถึง เราเล่นเป็นไฮการ์ดเนาะแล้วหาฟัด ได้ฟัดเอาขอฟัดลัคกี้การ์ด การ์ดด้วยแต่ก็ช่างไม่งอะปะ500,000กว่าไม่พอยังไงก็ไม่พอพอก็บ้าแล้ว ไม่มีทางอ่ะ มัน7 ล้านอ่ะไม่น่าถึงครับ เนี่ยมากสุดก็ล้านเดียว โอเค ตอนนี้พี่เขาแบกจริงวะ ไม่ได้พี่เขานี่ผมก็แตกแล้วจริงๆอ่ะ ผมก็แตกไวอยู่นะ แต่ไม่ได้พี่เขาอะ โอเคครับผมจบครับผม 720,000อ่ะมันไม่ไหวอ่ะเอนเต้10เอนเต้7 ล้านอ่ะไม่ไหวครับ โอเคไว้ ไม่ว่าจะเป็นว่า คลิปหน้าจะเป็น challenge อะไรหรือว่า deck อะไรหรือว่า mod อะไรก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ บุย เจอกันครับ